โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมนะครับ Barod นะก็วันนี้เราก็อยู่ในเกม Line Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าอดีตนักผจญภัยริวนะครับ ก็เป็นร่างไฮเปอร์แม็กนะครับ ก็ส่วน skill ของเจ้าริวเนี่ยก็ skill ที่1นะครับ ก็เป็น skill ที่สร้างความเสียหาย 2,400% ครับ ของพื้นที่ ด้วยพลังโจมตีของศัตรู 50% ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 40% skill ที่2นะครับ ก็เป็นการยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ สร้างความเสียหาย 2,800% สร้างความพลัง สร้างความเสียหาย 2,800 นะครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับ 8 วินะครับ ก็เป็นตัวที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครมีตัวนี้นะครับ ก็ควรเก็บปั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็ ID นี้เป็น ID ที่ผมขายนะครับ ก็เอามารีวิวเล่นๆเฉยๆนะครับ ก็ใครอยากซื้อ ID นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ ID นี้ราคาแค่ 180 เองนะครับ ก็เกียร์แน่นๆเลยนะครับ มี 7 ดาว 1 ชิ้นนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ก็เราจะมารีวิวในด่านนี้ก่อนนะครับ ในด่าน356 นะครับ <coughs> อ้าวคุณซูเปอร์เรนเจอร์มันอยู่อันดับที่1แล้ว ตัวนี้ก็ มันควรเหมาะสำหรับที่แบบใช้ skill กับอึดซะมากกว่านะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวแบบล้างอมตะเฉยๆนะ ก็ ถ้าใครสะดวกใช้แบบไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ผมสะดวกใช้แบบ skill มากกว่านะครับ skill แบบลดทักษะ นี่ครับ แรงมากๆเลยนะ นี่ โอ้โหโคตรแรง มีบอสเคมาช่วยว่ะ แรงมากนะครับ ID นี้ไอตัวนี้นะครับ โอ้ยบอสเคมาช่วยว่ะ มาช่วยทำไมวะ นี่โอ้โหทีเดียวตายโคตรแรง อย่างโกงเลยนี่ อย่างโกงเลยนี่ มาแล้วก็จะลองไปเล่น เราก็จะไปเล่นใน PVP กันนะครับ ก็ จะใช้ตัวที่แบบ หาทีมที่สู้ได้ก่อน โห อันดีนี้ผมว่าจะสู้ได้ไหมเนาะ เขามีชิโนบุกับ เนี่ย เห็ดพูดเนี่ย คนนี้น่าจะสู้ ยากนะเขามีอมตะทั้งสองตัวเลย ทีมเราอมตะน้อยมากไอดีนี้ขับบอกเลยว่า อมตะน้อยมาก แต่มันก็เป็นไอดีที่เหมาะกับการปั้นนะครับก็ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวมี แสงมืดนะครับ มีแสงมืดอย่างละตัวนะครับก็มี มูนเบสบอล มูนเบสบอลเลยทีเดียว มูนเบสบอลนะครับกับ ไอมูนไอที่มันกันบินอะ ลืมชื่อแล้ว ทำไมมีแต่คนสู้ไม่ได้วะ ไอดีนี้ น่าจะสู้ได้อยู่นะ แต่เขามีอมตะไง มาใช้ทีมนี้ดีกว่า มา ไอดีนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ตัวป่วนกับตัว damage นะ อันนี้ผมจัดเฉพาะกับแค่ PVP รีวิวเฉยๆนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาแค่แบบตีแบบจริงจังเลยนะ ผมแค่เอามาเล่นแบบป่วนๆเฉยๆนะ โหตัวเขาดีมาก เกินว่าบาวไฟเราสู้ไม่ได้เลย โอ้ยเขาพัดมาพัดกลับว่ะ เขาตายหมดเลยนะ ตายหมดนะตายหมดนะ สวย สวยครับชนะแล้ว โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ